ที่นะคะ คุณจะทำธุรกิจออนไลน์ การที่คุณจะเปิดแบรนด์หรือว่าเอาของคนอื่นเขามาขายก็ได้นะคะ คุณต้องนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณต้อง present สินค้าให้เป็นนะคะทุกคนค่ะ คุณต้องทำสินค้าของคุณอะ ให้มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีแบบให้มันดูอัปเกรดอะทุกคน ให้มันดูน่าใช้น่าซื้อ ให้มันคุณภาพสมราคาทุกคนค่ะ มันไม่จำเป็นเลยนะคะว่าของของคุณอะจะราคาสูงนะคะ มันไม่จำเป็นนะคะว่าของของคุณอะ จะราคาแค่น้อยหนึ่งนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณจะต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ และยิ่งถ้าคุณอยากรวยเร็วสำเร็จเร็วนะคะ คุณจะต้องขายสินค้านะคะ ที่มันมีคุณภาพแล้วก็ต้องราคาแพงนะคะ เนยกำลังสื่อถึงอะไรคะ เนยกำลังสื่อว่า ถ้าสมมติว่า มันเกิดวิกฤตขึ้นมาอีก ถ้ามันเกิดวิกฤตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง คุณคิดว่าถ้าคุณขายสินค้าราคาถูกอะ่ะ คุณคิดว่า คนน่ะเขาจะซื้อคุณจริงๆหรอ ในถามจริงๆนะคะ คุณคิดว่าถ้าคุณขายสินค้าราคาถูกอ่ะ คนเขาจะซื้อคุณจริงๆหรอ มันจะขายง่ายจริงๆอะคะ แล้วสินค้าราคาถูกนะคะ ที่คุณขายอ่ะ คุณขายให้กับตลาดกลุ่มไหนคะ แล้วถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตจริงๆ คุณคิดว่าตลาดกลุ่มที่คุณเจาะจงอยู่ที่คุณขายสินค้าราคาถูกๆหลักสิบหลักร้อยอ่ะ เขาจะมีกำลังทรัพย์เจียดเงินมาซื้อสินค้าคุณได้จริงๆอะคะ เนยบอกเลยนะคะ ถ้าคุณอยากรวยเร็ว คุณอยากสำเร็จเร็ว คุณต้องเจาะจงลูกค้ากลุ่มบนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลูกค้ากลุ่มบนเขาไม่มีปัญหาเรื่องเงินค่ะทุกคนค่ะ เขาไม่ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายค่ะ ถ้าสินค้าคุณดี คุณมั่นใจว่าสินค้าคุณดีจริง ๆ คุณภาพมันสมราคาจริง ๆ คนก็จัดหนักจัดเต็มไปเลยค่ะ ใส่ไม่ยั้งค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ทำการตลาดให้มันดีๆ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนค่ะ เนยจะบอกเลยนะ ว่าขายสินค้าราคาแพงมันขายง่ายกว่าสินค้าราคาถูกอีก